ครับสวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับมื้อนี้ก็ติพาท่านผู้ชม มาขอตัวเด็ดนำแม่ซีเนาะวางยอดเงินผ้าป่าเพิ่นเพิ่นได้เบิ่งหันหลายปานใดเนาะ แต่เก่ายอดเงินผ้าป่านี่ที่ออกอยู่ตลอดนะครับ ส้มน้ำกันครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ คงสิรับเนาะ <coughs>
ค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
เออว่าไง
<laughs> ว่าที่โทษถามยอดเงินครับเงินยอดเงินประปามื้อนั้นได้หลายปานใดเนาะ
เออ
ได้ตัวใดครับยอดเงินครับ
ไม่ได้หลายหรอกได้น้อยๆเออลงท้ายได้สี่สิบบาทนี่น่ะ
<laughs> อ๋อสี่ศูนย์ครับ
อืม
<laughs> ครับสี่ศูนย์เนาะ
ได้น้อยๆนะเออ สามหมื่นเท่าไหร่ก็
สี่ศูนย์
ว่าอะไรนะ นับอยู่เออ
<laughs>
นับออกไป
ครับ
อืม นี่แหละนี่แหละจำจำไม่ได้มันมาลงท้ายด้วยสี่สิบบาทนี่แหละโยม
ครับครับ
เออเออลงท้ายด้วยสี่สิบบาทโอ้ยเบอร์โทรนึกว่าพ่อใหญ่จันเนี่ยก็ดู
เมื่อ
ลงหกศูนย์เหมือนกันนี่ เออ
เมื่อนั้นฮ้อนแห้ง
อะไรตั้งลำ
ฮ้อนแห้งเมียแห้งเมื่อนั้นผมได้กลับสันเดพอดีกลับไปฮอดบ้านฝนก็ตกเมียเมีย
เออ น้อยมัน เออ
มันฮ้อน
บอกมันอย่ารีบกลับอย่ารีบกลับว่า
<laughs> ผมเมียเว้าก็สิบ่ออกเด้มันเป็นจังไดคันถูกแดดผมบ่เคยได้ตากแดดจังซั่นนะ
เออ เออ ลงท้ายด้วยแปดสี่ศูนย์นี่น่ะ
โอ้ครับครับครับ
อืมอืม
สาธุ
ลงท้ายด้วยแปดสี่สี่สี่ศูนย์
พอดีไม่ฮอดบ้านฝนก็ตกเนาะ
เอออ่ะแม่ทำธุระอยู่
ครับครับ แค่นี้เนาะสันครับแม่แม่เนาะ ครับมื้อนี้คุณแม่เพิ่นก็ได้แปดสี่ศูนย์เนาะครับ แปดสี่ศูนย์คือยอดเงินเนาะ ยอดเงินผ้าป่าเนาะ ยอดเงินผ้าป่าเพิ่นได้มื้อนั้นก็ เพิ่นบวงสรวงคือเพิ่นเคยถืออยู่ว่าเศร้าเนาะเพิ่นก็ได้เอาหมอลำ มางั้นเนาะมางั้นมื้อนั้นก็ มีหนังสายพร้อมตอนแลงเพิ่นว่ามีหนังสายตอนแลงพร้อม เพิ่นก็เลยว่าสาวเมียแต่เบิ่งยอดเงินก้อนว่าซั่นแอดก็เลยอยู่บ่ได้เนาะครับมันฮ้อนแดดมันเมียเนาะครับเนาะตากแดดมื้อนั้นก็ คือ เพียงใดล่ะเป็นอบเอาเนาะอบเอาคือฝนนี่ตกก็เลยบ่ได้อยู่นำเพิ่นดน <coughs> ก็เลยได้ ถามเอาแต่ตัวเด็ดยอดเงินเท่านั้นเนาะมื้อนั้น เพราะว่า เพิ่นก็ มีคนไป ส้มไปแซวกันหลายเนาะครับเมื่อนั้นได้มาหลายคลิปตัวหลายคลิปอยู่ดอกแต่ก็ มี เสียงเพลงขึ้นงั้นเนาะเสียงเพลงขึ้นงั้นแต่ละคลิปเพิ่นก็เลยบ่ให้เอาลงเนาะ ได้เลขมาหลายหม่องหลายบอนอยู่ ได้หม่องหลายที่อยู่ กับ ว่ามันมี เสียงงั้นเนาะมีเสียงงั้นเพิ่นก็เลยบ่ให้เอา ครับเมื่อนั้น บ่ให้เอาลงเนาะเมื่อนั้นเพิ่นก็ได้เทิงพ่อใหญ่ปานทองเนาะพ่อใหญ่ปานทองคือ ผู้เพิ่นแต่งเพลงให้ เฒ่าวีรพงษ์เนาะเพิ่นว่าเพิ่นเป็นผู้แต่งเพลง ให้วีรพงษ์วงศิลป์ เพิ่นก็ได้มาเพิ่นไปล่ำมาแต่ทางพูนทางขอนแก่นเพิ่นว่าเพิ่นได้มาเนาะเพิ่นได้ เพิ่นก็ได้เอามาให้มาฝากอยู่เพิ่นได้เมื่อนั้น กับพระเอกหมอลำผู้เพิ่นไปนำกันนั่นก็เพิ่นก็ได้คือกันเนาะเมื่อนี้เดี๋ยวที่เอา มาเขียนเขียนมาบอกเขียนบอกให้ท่านผู้ชมมาลุ้นนำกันงวดนี้ ว่าเพิ่นได้ตัวใดเนาะงวดนี้ทั้งสองคนนั่นล่ะ ถามเพิ่นแล้วแล้วเดี๋ยวลงคลิป คือพ่อถามแล้วแล้วถามเสร็จแล้วแล้วจั่งซี้ก็มีเสียงเพลงเสียงดนตรีเนาะ เสียงเพลงเสียงดนตรีขึ้นมาเพิ่นก็บ่ให้เอาเนาะ เพิ่นบ่ให้เอาลงคลิปเพิ่นว่ามัน แอดก็เลยบ่ได้ลงนะครับได้หลายอยู่ได้หลายคนอยู่เมื่อนั้นเดี๋ยวที่เอามาให้ท่านผู้ชมมาส้มรุ่นไปนำกันในหลายทีหลายทางหลายหม่องหลายบอนหลายคนเนาะ เพราะว่าเขาเจ้ามาได้ต่างคนก็ต่างว่าคิว ต่างคนก็ต่างว่าได้เนาะ เพิ่นได้มา เพิ่นก็ว่าเคยถือเคยหมานอยู่สุงวดนั่นละแต่ละคนก็ดี ว่ามันที่เข้าคลิปของผู้ใดเอ่อเลขของผู้ใดงวดนี้เนาะ เฮาก็จังมาลุ้นนำกัน งวดนี้เนาะว่ามันติ เข้าตัวใดแน่ของผู้ใดงวดนี้ แอดก็เขียนไว้อยู่ครับแอดก็เขียนไว้อยู่ แอดก็เบิ่งอยู่นี่เนาะแอดก็เขียนไว้อยู่ ครับที่พาท่านผู้ชม มาส้มตัวที่เพิ่นได้มาเนาะพ่อใหญ่ปานทองเพิ่นก็ได้ สิบสามกับสิบสี่เนาะครับพ่อใหญ่ปานทองเนาะ สิบสามกับสิบสี่ ผู้เพิ่นแต่งเพลงให้ วีรพงษ์เนาะสิบสามกับสิบสี่ แล้วก็พระเอกผู้เพิ่นไปนำ เพิ่นก็ได้หกสี่ซั่นเพิ่นว่าหกสี่หรือสี่หกก็ซื้อกลับเนาะครับ เฮาซื้อกลับเอาหกสี่สี่หกเนาะ เฮาก็ซื้อกลับนำ ครับ มื้อนี้ก็เตรียมมาฝากท่านผู้ชมสี่หางเนาะครับฮอดโค้งสุดท้ายแล้วเนาะโค้งสุดท้ายแล้วมื้ออื่นนี่ก็สิเป็นมื้อ โชคมื้อหมานกันเนาะมื้ออื่นนี่ก็เป็นมื้อโชคมื้อหมานกันมื้อนี้แอดก็มาปั้น ก้อนหินโป้ปูนอยู่นี่ละนี่ โป้ปูนอยู่นี่ละ เฮ็ดเป็นก้อนหินจำลองนี่ก้อนหินจำลองเนาะ แอดก็มา ถาม คุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นได้ตัวใดเนาะเพิ่นได้แปดสี่ศูนย์เนาะครับยอดเงิน แล้วก็ พ่อใหญ่ปานทองนี่ก็คือได้สิบสามกับสิบสี่เนาะ พระเอกผู้ไปนำเพิ่นได้หกสี่ให้เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ สี่หางอยู่นี่ที่ท่านผู้ชมที่รุ่นตัวใดก็จังรุ่นเนาะครับเนาะก็ บ่หลายตัวหรอกเนาะครับรุ่นมัดทุกตัวละ ครับแอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางครับแอดมาบอกเพื่อเป็นแนวทาง มาลุ้นหวยรัฐบาลนำกันงวดนี้เนาะ แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทาง ปลายเนาะยอดเงินกับแปดสี่ศูนย์เพิ่นว่าของแม่ซี่เนาะของคุณแม่เพิ่นอยู่ตำหนักเพิ่น ก็ของพ่อใหญ่ปานทองสิบสามกับสิบสี่เนาะ ผู้เพิ่นแต่งเพลงให้พ่อใหญ่วีรพงษ์ ผู้เพิ่นไปเป็นพระเอกนั่นก็อยู่นำกันเพิ่นก็ได้หกสี่ สัมภาษณ์เพิ่นได้แล้วแล้วแต่ก็บ่ได้ลงคลิปเนาะเพราะว่าเสียงเพลงมีอยู่สุคลิปเนาะ เสียงเพลงเสียงล่ำที่เขาเจ้าเปิดอยู่ตู้เนาะมันก็เลยงั้น งั้นกันก็บ่ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมมาชมก็เลยได้เอาแต่ ตัวเลขนี่เนาะมาให้ท่านผู้ชมชมแต่ว่าหน้าคนที่คุยกัน สัมภาษณ์กันนั่นก็บ่ได้เห็นเนาะเพราะว่ามันก็มีเสียงเพลง ก็เลยบ่ได้เอาลงมาให้ท่านผู้ชมเห็นผู้ที่ ได้สัมภาษณ์เนาะ คือเอาตัวตัวเด็ดเด็ดตัวน้ำเพิ่นที่เพิ่นบอกก็เอา ตัวเด็ดตัวนั้นล่ะมาลงให้ฟังมาเบิ่งมาชมเนาะ ว่าให้มาลุ้นนำกันงวดนี้หวยรัฐบาลเนาะ ถ้าท่านผู้ชมถูกใจเนาะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะเอามา โซ่หน้าจอหน้าคลิปคลิปไว้นะครับในแคปหน้าจอไว้เอามาโซ่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ล่ะ ครับสถานที่นี้เนาะครับที่พาส้มได้รอบไปนำกันอีกทีนึง ก็อยากให้ได้เห็นเนาะบางคนก็บ่ทันได้เห็น คือนี่ก็สถานที่นี่เป็นถ้ำจำลองเนาะครับประตูเข้าด้านสอง ทางในก็เป็นพระพุทธเจ้าปางสายญาติ ก้อนหินจำลองนี่คือแอดก็ได้เป็นผู้ ตกแต่ง คือตะข่ายเนาะตะข่ายมัดใส่ตามเหล็ก เฮ็ดเป็นเหล็กโค้งๆไปแล้วก็มัดตะข่ายใส่แล้วก็โป้ปูนไปนำครับรูปร่างลักษณะของของถ้ำเนาะของถ้ำ ครับ อันนี้ก็พระพุทธเจ้า ปางเปิดโลกอยู่ทั้งด้านบนเนาะ อยู่ทั้งใต้ก็ หลวงปู่เทพโลกอุดรหลวงปู่เทพโลกอุดรเนาะครับอยู่ทั้งใต้ คือปั้นไว้ช่วงนี้ก็คือมาเฮ็ดเป็นชุดเดียวกันนี่ละ ลงมาจากด้านเมฆเนาะปั้นพระปั้นพญานาคอยู่ด้านเมฆแล้วก็เลยลงมาพี่ ปั้นจากนี้แล้วขึ้นไปพุ่นอีกคือเก่าเนาะครับเนาะยังทันได้เสร็จที่นี้ทั้งด้านเมฆก็ยังยังอยู่ ครับอยู่ด้านเทิงก็เป็นก้อนหินเนาะครับด้านเทิงก็เป็นก้อนหิน ส้มมุมสูงเนาะครับส้มมุมสูงนำกัน เป็นก้อนหินจำลองเนาะครับเป็นก้อนหินจำลองที่แอดเฮ็ด ปั้นไว้ ด้วยฝีมือเนาะ เฮ็ดเป็นข้างเป็นโขดหินไว้ ด้านข้างด้านนี้ก็ยังทันได้มีไปอีกเนาะ แอดก็ติเก็บด้านข้างพูนข้างนั่งร้าน ก็ติโค้ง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 มาด้านนี้เนาะ ก็ติโค้งมาด้านที่เทพพนมอยู่นี่ ก็จังที่มาจุดกันจอดกัน จอดกันแล้วก็ติได้เข้าไปอยู่ทั้งใน เฮ็ดเป็นหินย่อย คือสาบทั้งในแล้วแล้วก็ติเฮ็ดหินย่อยก็ติมีพญานาคคู่หนึ่ง ตัวที่สามก็อยู่ทั้งด้านนอกเนาะก็ติมาโค้งหัวขึ้นวางนี่เนาะ มาโค้งหัวขึ้นวางนี่ ช่วงนี้ก็แอดก็ พาท่านผู้ชมชมโดยรอบไป บางเที่ยบางที่ก็บ่ทันมีผู้มาเห็น คือได้ยินแต่เสียงเนาะ บางเที่ยบางที่ก็บ่เห็นเป็นภาพ ก็บ่แม่นว่าติซ้ำแต่ภาพเก่าเนาะบางคนก็บ่มีเนาะ ก็บ่ทันเห็นเนาะบางคนก็บ่ทันเห็น บางคนบ่ทันเห็น แอดก็สิเอามาให้ท่านผู้ชม ชมไปนำกันเนาะว่าฝีมือแอดก็ ปั้น สิ่งนี้สิ่งนี้เนาะสิ่งนี้สิ่งนั้นไปซั่นเนาะ ว่ามีแนวใด ที่เป็น แอดได้ปั้นเป็นฝีมือของฝีมือของแอดก็ที่พาท่านผู้ชมไปชม อยู่ในถ้ำเนาะขณะนี้อยู่ในถ้ำ นี่คือพระพุทธเจ้าปางสายญาติเนาะครับ ขาปกขาเพิ่นเนาะปกเท้าเพิ่นคือปูนปูนที่ย่อยมาแต่ด้านเทิงเนาะปูนย่อยลงมาเพิ่นก็ปกไว้เนาะ ก็บ่ได้เอาออกดีปานใดเนาะด้านผ้าก็ยังยังอยู่ ครับหน้าตาของหลวงปู่เนาะ มาปั้นไว้เจ็ดแปดปีแล้วครับที่นี่ ปั้นไว้แต่ก่อนก็เป็นสังกะสีอยู่นี่เพิ่นก็เลยม้างออกให้เป็นถ้ำจำลองเนาะ เป็นถ้ำจำลอง องค์ปู่องค์นี้ก็สิได้ไปถวายไปปั้นอยู่บ้านท่าเนาะครับองค์นี้ เพิ่นก็สิย่อไปบ้านท่าเพิ่นบ่เอาตั้งไว้ข้างใน แอดก็เลยได้ปั้นองค์ ที่สองไว้ข้างนอกนั่งอยู่ต่อไม้ก็แล้วแล้วเนาะ ที่แรกว่าเดี๋ยวนั่งข้างใน ก็เลยบ่ได้ย่อออกไป ได้ปั้นปั้นองค์เป็นองค์ใหม่ไปเลยแอดก็เลยว่าที่จะไปปั้นให้อยู่โพ้นอยู่ บ้านท่างามพุ่นละเพิ่นเตรียมไปถวายเพิ่นเนาะ ครับด้านหางพญานาคก็ที่ออกมาจากด้านในเนาะ โค้งโค้งโค้งมาจากพี่ตัวที่สองกับโค้งโค้งไปทางเสียนของเพิ่นเพิ่นเนาะ ครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ให้ท่านผู้ชมมาชมนำกันเนาะว่าตัวใดที่เพิ่นให้บางหันเนาะของเมสซี่ ผู้เพิ่นเที่ยวถืออยู่ว่าเศร้าเนาะ มาต่างถิ่นต่าง ทางสกล ทางมุกดาหารเขาเจ้าก็มาเนาะทางหนองหินหนองแขทางหนองศรีเนาะ เขาเจ้าก็เที่ยวมาตัวเด็ดน้ำเพิ่นเพิ่นขอโศกขอลาภน้ำเพิ่นก็ได้อยู่ตลอด มีงวดนี้แอดก็ไป ช่วงเพิ่นเอาหมอลำมาลำถวายเนาะก็ได้ไปอยู่แต่ก็ได้ถ่ายคลิป อยู่ของน้องของคุณแม่เนาะถ่ายคลิปเพิ่นก็ได้อยู่แปด หยังล่ะ แปดสองสองแปดเนาะช่วงถ่ายคลิปลงส่วน สุดก่อนมันก็เลยบ่ได้เนาะเพราะว่ามีเสียงเพลงเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้เขียนลง เอาเดี๋ยว แปดสองให้ท่านผู้ชมเว้าให้ฟังซื่อเนาะบ่ได้เขียนลงเนาะ ก็แปดสองของเพิ่นกับแปดสี่ศูนย์เนาะครับของคุณแม่ แปดสองแปดสี่ศูนย์ แปดสองแปดสี่ศูนย์เด้อของคุณแม่บ่ได้เขียนลงแปดสองเนาะ อ่ากับสิบสามกับสิบสี่ของพระปานทอง ของพระเอกหมอลำก็ หกสี่เนาะเดี๋ยวแอดที่ไปเขียนของคุณแม่ลงอีกเพิ่มเติมอีกนิดนึงเนาะ ครับ เพราะว่าคุณแม่ก็ได้อยู่แปดสองช่วงนั้นก็เอาลงคลิปมันก็ คือมีเสียงเพลงเนาะช่วงนั้นก็เลยบ่ได้ บ่ได้บ่ได้ลงเนาะคือคือได้ลบออกช่วงนั้น มีเสียงเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวของคุณแม่ลงอีก ตัวที่สองเนาะ แปดสองเนาะของคุณแม่แปดสอง แปดสองด้านบนเนาะครับ ของคุณแม่แปดสองแล้วก็ แปดสี่ศูนย์นะครับของคุณแม่แปดสองแปดสี่ศูนย์ ครับ วันที่สิบหกเมษายน ห้าศูนย์นะครับ อ่าห้าหกนะครับขอโทษขออภัยครับ ครับวันที่สิบหกเมษายนก็มื้ออื่นเนาะครับมื้ออื่นก็มาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะผู้ใดที่ มีโชคมีลาภก็เสี่ยงดวงนำกันมื้ออื่นเนาะผู้ใดที่เป็นเศรษฐีก็เสี่ยงดวงนำกันมื้ออื่นเนาะครับเนาะมื้อที่มีโชคมีลาภ ครับสุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมแคปไว้หน้าจอเด้อครับเด้อ แคปไว้ก็แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ บอกเพื่อเป็นแนวทาง ก็ให้มาติดตามแอดไปเรื่อยนะครับเด้อทีละคลิปแอดก็จะหามาให้ท่านผู้ชมมาชมมาลุ้นนำกัน เนาะมาเทียเป็นจังบุญเนาะ บางเทียบางที่ถือเขาแล้วก็เฮาก็ติได้ร่ำให้รวยนำกัน ครับโชคๆกันมานะครับวันที่หนึ่งวันที่สิบหก ครับขออภัยครับวันที่สิบหกเมษายนเนาะ วันที่สิบหกเมษายนก็มาถือรางวัลที่หนึ่งนำกัน ครับโชคๆกันมาครับสวัสดีครับ